ก็กล่าวสวัสดีกันด้วยนะครับ ผม minehenko นั่นเองนะครับผม วันนี้ผมอยู่กับ Roblox Map Anime Vanguards อีกแล้วนะครับ ก็วันนี้ผมจะมาสอนหาเจ้าตัว toji นั่นเองนะครับ เป็นตัวละครระดับ Exclusive ใน map นี้นั่นเองนะครับ ซึ่งตัวละครตัวนี้เป็นตัวละครที่ล่าสุดติด meta แล้วนะครับ ก็เป็นตัวละครที่ลดละลายเกราะได้นั่นเองครับ แล้วก็บวก damage ตัวเองได้อีกด้วยนั่นเองครับ ก็สำหรับใครที่ยังไม่หาหรือว่ายังไม่รู้วิธีการหาก็ต้องรีบหาแล้วนะครับ เพราะว่าเจ้าตัวละครตัวนี้เป็นตัวละครที่เก่งมากเลยนะครับ ใน patch นี้ในอัปเดตนี้นั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปสอนวิธีการหาเลยนะครับ อันดับแรกนะครับ เราต้องมีเจ้าตัวของ Curse Worm ก่อนนั่นเองนะครับ เจ้าหนอนน้อยชาหนอนชาเขียวที่เกาะตรงไหล่ toji นั่นเองครับ คือ Curse Worm นั่นเองนะครับ เป็นอาวุธคำสาปนะครับ แล้วก็มันจะมีภารกิจอยู่ สี่ อย่างนั่นเองนะครับ ก็คือให้เราจัดการโดกอน แล้วก็ทานฟิกเกอร์มาฮิโตะหรือแล้วก็ sukuna แล้วก็โจโกะนั่นเองนะครับ โจโกะนั่นเองนะครับผม ก็เดี๋ยวผมจะขึ้นใหญ่ๆไว้นะครับ เป็นภาษาไทยสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการที่จะดูภาษาไทยนั่นเองครับ ก็ภารกิจแรกนะครับ ก็คือให้เราไปฆ่าเจ้าตัวของดากอนนะครับ แล้วก็เจ้าอันที่สองก็จะเป็นมาฮิโตะ อันที่สามเป็น sukuna แล้วก็โจโกะนั่นเองครับ ก็วิธีการฆ่าฆ่าง่าย ๆเลยนะครับ ก็คือเราสามารถเก็บได้มากง่ายมากๆเลยนะครับ ทุกคน คือเราแค่ฆ่าใน Infinite ก็ได้นะครับ แต่ว่าวิธีการหาเจ้าตัว Curse Worm ทำยังไงนั่นเองครับ ก็ให้เพื่อนๆมาที่ Story นะครับ แล้วกดเดินเข้าไปเลย แล้วก็เลื่อนลงมาที่ Shibuya Station นั่นเองนะครับ แล้วก็เลือกไปตรง Act นะครับ Act หก นั่นเองครับ อ่า นี่เพื่อนๆจะไม่เห็นมัน drop ใช่ไหมครับ เราก็จะกด confirm เข้าไปก่อนนะครับ มันถึงจะเห็นนะครับ นี่ก็เป็น drop การันตีเลยนะครับ ก็เก็บได้สูงสุด หนึ่ง อันต่อหนึ่งคนนั่นเองครับ ก็เดี๋ยวเราไปฆ่า dragon กันเลยนะครับ ก็วิธีวิธีการได้ก็ประมาณนี้นะครับ ก็หลังจากที่เราได้เจ้าคือ Curse Worm มาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปฆ่าเจ้าตัวของเจ้าตัวบอสต่างๆนั่นเองนะครับผม ก็วิธีการเก็บง่ายๆเลยครับ ก็แค่เข้าไปที่ Story Mode นั่นเองครับ แล้วก็เลื่อนลงมาที่ Infinite Mode นะครับ แล้วก็กดเล่นเลยนะครับ อ่า ก็จะมีประมาณนี้นั่นเองครับ เดี๋ยวเราไปดูตอนที่ผมฆ่าบอสสี่ตัวนี้นั่นเองครับ เดี๋ยวไปดูกัน ก็อาจจะใช้เวลาสุ่มเกิดนิดหน่อยนะครับผม ไป ตอนนี้เจ้าตัว dragon ก็ออกมาแล้วครับ ก็ให้เราฆ่าเจ้าตัว dragon เลยนะครับ ก็เพื่อสำเร็จ quest อีกหนึ่งอันนั่นเองนะครับผม ฆ่าเลย ให้ gojo จัดการนะครับ gojo Maximum Purple บุ้ม อันนี้มันจะยังไม่แรงมากครับ ให้เรากด ulti นะครับ ก็จะบวก damage ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ gojo ขึ้นไปอีกนะครับ นี่ดู damage ขึ้นมาทวีคูณเลยนะครับ โคตรโกง บุ้ม อาเขตหมดละ เรียบร้อยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการฆ่าเจ้าตัวตากอนนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรากลับไปดูกันที่ล็อบบี้เลยนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง ตอนนี้ผมก็กลับมาที่เจ้าตัวล็อบบี้แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ เห็นไหมเจ้าตัวโดกอนได้สำเร็จแล้วนะครับ ก็คือให้เราไปฆ่าเจ้าตัวต่างๆนะครับ ใน story ใน Infinite Mode นะครับ ก็แนะนำให้มาหากันใน Infinite Mode นะครับผมสำหรับเจ้าตัวของอ่าการเก็บค่าคิวบอสต่างๆนะครับ ให้หาใน Infinite Mode นะครับ เพราะว่าการที่เราลง Infinite Mode นะครับ เราก็จะได้เจ้าตัวนิ้วของ sukuna มาด้วยนั่นเองนะครับ ก็สามารถลงได้นะครับ ก็ทุกๆสิบ wave ก็มีโอกาสออกนั่นเองครับ sukuna นะครับ คือเราฆ่า sukuna เราก็จะได้นิ้วมันมาด้วยนะครับ ซึ่งนิ้วก็สามารถเอาไปแลกของของ gojo ได้นะครับ ก็ของทำ Evo gojo ต่างๆได้นั่นเองครับผม อ่า ก็มีประมาณนี้นะ อืม ก็ผมได้ทำการแลกไปแล้ว แล้วก็ดองดองมา ยังไม่ได้แลกอะไรเพิ่ม ก็ประมาณนี้สำหรับการฆ่าบอสนั่นเองครับ เดี๋ยวผมฆ่าบอสให้หมดก่อน แล้วก็เดี๋ยวกลับมาดูกันอีกทีนึงว่าเราจะต้องทำอะไรต่อไปนั่นเองนะครับผม เดี๋ยวเจอกันครับ เอานะครับ ก็หลังจากที่เพื่อนๆลง story เสร็จนะครับ แล้วก็จัดการเจ้าพวกบอสใน Infinite หรือว่าใน Legend Stage หรือว่าใน Story นะครับ จัดการเสร็จแล้วก็จะขึ้นเป็นอัพภารกิจต่อไปเป็นภารกิจที่สองนะครับ ก็คือให้เรา Sacrifice Evo Unit นะครับผมในอัปเดตนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นภาษาไทยแปะไว้ให้เหมือนเดิมนะสำหรับใครที่ต้องการคำภาษาไทยนั่นเองครับผม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ พอเราสังเวยไปแล้วนะครับ ผมเป็นตัวละครในอัปเดตนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเจ้า gojo โจโกะแล้วก็ todo แล้วก็โชโซนั่นเองครับ ตัวใดตัวหนึ่งนะให้เลือก ก็แล้วแต่เพื่อนๆสะดวกเลยนะครับผม ก็ของผมก็ไป Sacrifice โจโกะมานะครับ ก็จะสำเร็จ quest นะครับ แล้วก็จะมี quest ต่อไปปรากฏขึ้นมานะครับ เป็น quest ให้เราไปลง Story Act สอง นั่นเองครับ คือเจ้าต้องไปจัดการเจ้าตัวของ toji นั่นเองครับผม อ่ะก็เดี๋ยวผมจะขึ้นภาษาไทยไว้ให้เหมือนเดิมนั่นเองครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ต้องการอ่านภาษาไทยเนาะโอเค ก็ให้เราไปลง Act สอง นะครับ นี่ครับจัดการเจ้าตัว toji นั่นเองครับ ต้องเป็น Act สอง เท่านั้นนะ เพราะว่ามันเขียนอยู่ว่าต้องเป็น Act สอง นะครับผม ก็พอเราลงเสร็จเราจะลง Nightmare หรือว่าลง Normal ก็ได้นะครับ พอลงเสร็จเราก็จะได้เจ้าตัวของ toji นั่นเองนะครับผม ก็จะออกมาเป็นแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเอา footage ให้ดูนะ เอาละครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็หลังจากที่ดู footage ได้ตัว toji มาแล้วนะครับ ก็อันนี้นะผมได้ทำการอัปเกรดแล้วก็ยัดเวลเรียบร้อยแล้วนะครับผม ส่วนของ Evo ก็จะใช้ตามในคลิปเลยนะครับ เดี๋ยวผมเอาให้ดูนะ ก่อนหน้านี้นะครับ ก่อนที่ผมจะได้ Evo โทจิ แล้วก็ได้ เจ้าตัวของโทจิ มาใน stat นี้นะครับผม ก็เป็นประมาณนี้เนาะ ขอให้เพื่อนๆสนุกกับการเล่น Anime Vanguards นะครับผม แล้วก็ในอัปเดตนี้ แล้วก็อัปเดตหน้าๆด้วยนะครับ หวังว่าจะอยู่ด้วยกันไปนานๆนะครับผม ก็ไม่มีอะไรละ ก็ไว้เจอกันในอัปเดตหน้าหรือว่าคลิปหน้านั่นเองนะครับผม ก็ ไปละ ผม ขอตัวลาไปก่อนละวันนี้ ไว้เจอกันครับผม บ๊ายบาย มาไหนๆก็ไหนๆละ <coughs> ชาให้ toji ไปเลยจ้ะ เดี๋ยวยังไงก็ไม่ได้ปั้นอยู่แล้ว หายเพราะว่าอยากรู้ แต่บัฟหายแน่ แต่ดาวหายไหม ปลดดาวหายหรือเปล่า ไปไหนแล้ววะ นี่ อุ้ย ไอ้เฮ้ย ปลดดาวก็หาย ปลดดาวก็หายว่ะ เชี่ย ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เดี๋ยวหาใหม่ เฮ้ย ดาวหายด้วย ดีนะกูไม่ให้ตัวอื่น นะ โทจิ สามแซด เรามาอีโวโทจิกันดีกว่า ขาด ขาดนิดนึง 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 มา มา เค เค ครบละ ครบละ โทจิ ดาวครบแล้ว นี่คือนาทีแห่งประวัติศาสตร์ให้ สามหมื่น บาท ในการ อีโว โทจิ โทจิ อีโว ดู stat ดิ ไปลงบอร์ด เอ้า เทคดาวต้องมี ห้าพัน ด้วย โอ้ยจบละ